ความห่วงใยเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเป็นส่วนหนึ่งที่เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยคุณมาร์ค เคนท์ระบุว่าตัดสินใจที่จะกลับมาเขียนบล็อกอีกครั้งนะคะเพราะว่าต้องการที่จะใช้พื้นที่สื่อสารผ่านโลกออนไลน์เพื่อที่จะนำเสนอมุมมองต่อสถานการณ์ทางการเมืองในไทยและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและประเทศอังกฤษด้วยค่ะ โดยทั่วไปแล้วในวงการการทูตการสื่อสารความเห็นของเอกอัครราชทูตก็อาจจะมีธรรมเนียมปฏิบัติที่ยุ่งยากนะคะแต่ว่าเมื่อโลกการต่างประเทศที่เปลี่ยนไปการใช้สื่อสังคมที่แพร่หลายมากขึ้นแนวทางปฏิบัติของเอกอัครราชทูตก็อาจจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะโดยคุณมาร์ค เคนท์เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย เปิดตัวการเขียนบล็อกอีกครั้งเพื่อใช้พื้นที่ออนไลน์เป็นสื่อกลางชี้แจงนโยบายของรัฐบาลอังกฤษและตั้งใจที่จะเปิดพื้นที่แสดงทัศนะส่วนตัวถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและอยากที่จะให้คนต่างชาติ ที่สนใจประเทศไทยเข้าใจสถานการณ์การเมืองมากขึ้น
ต้องมีความ ยอมรับความหลากหลายภายในสังคมนะครับ ทำให้กระบวนการปฏิรูปประเทศก็ ทุกคน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้โดยสันติ ทุกคน ก็เสนอความคิดเห็นได้ก็ไม่น่าจะมีมีผลกระทบต่อไปนะครับ และก็สถานการณ์สิทธิมนุษยชน สำคัญมากด้วยนะครับ
เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยติดตามการเดินหน้าตามโรดแมปของคสช.และระบุว่าคาดหวังว่าไทยจะยอมรับความหลากหลายในสังคมในเรื่องของกระบวนการปฏิรูปและเคารพสิทธิเสรีภาพในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อให้การปฏิรูปสัมฤทธิ์ผลมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสเพื่อผมอธิบายความคิดเห็นของผม ผมอย่างอย่างส่วนตัวนะครับอธิบายนโยบายของอังกฤษและสิ่งที่สำคัญ ด้วยคือ การเหตุที่ผมจะจะฟังความคิดเห็นของคนไทยด้วยนะครับเราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและทำให้ผมจะมีความ ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ประเทศไทยเกี่ยวกับความคิดเห็นของของคนไทยดีขึ้นนะครับ
คุณมาร์ค เคนใช้สื่อออนไลน์ Twitter แอท เคน แบงคอก อยู่แล้วนะคะการเขียนบล็อกก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่แลกเปลี่ยนโดยจะเคลื่อนไหวอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งค่ะทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษผ่านเว็บไซต์ blogs dot f c o dot gov dot u k slash mark kent ค่ะ